อัปเดตความสัมพันธ์ที่แบบว่าหลาย ๆ คนยังงงเข้าใจว่าเลิกหรือไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบวี่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ก็
happy
ก็ happy ก็คือก็ก็กลับมาคุยกันค่ะ
เพราะบี้กลับมาแล้วใช่ไหม
ก็
ล่าสุดเห็นลงรูปแบบว่าอย่าทำหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวกลับไปแล้วพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ ก็ก็แปลกใจเหมือนกัน คืออย่างอย่างเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าเกิดบี้จะโพสต์รูปบี้เขาจะเหมือนมามาบอกก่อนมาขอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ก็จะแบบเหมือนจะเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยอาจจะไม่ได้บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเห็นที่บี้ cap
เขาเขาเซอร์ไพรส์เราแล้วนะ
cap ลงไอแทงโก้แล้วก็ลงไอจีบี้เห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เราก็โอเคใช่ไหมคะแบบว่า
ก็ ก็ตกใจนิดนึงแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรก็น่ารักดี
เรียกว่าเปิดตัวเต็มที่เลยไหมคะโบวี่
ค่ะ คือตอนนี้ก็ยอมรับว่ากลับมาคุยกันค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะดี ก็ happy ค่ะ
หวานขึ้นกว่าเดิมหวานขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
แต่ว่า จริง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะที่จะที่จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
เรียกแฟนไหมคะตอนนี้
แต่ทีเนี้ยไอไอเรื่องของแฟนหรือเปล่าเนี่ย อยากจะขอเวลาอีกนิดนึง อีกนิดนึงดีกว่า เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นยังไงเขาจะต้องไปอยู่นานมากแค่ไหนคือช่วงเนี้ยไปไปมามามันมันโอเคค่ะ แต่ว่า
แสดงว่าโบกลัวเรื่องความห่างไกลกันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะโบกลัวโบกลัวจริงๆ
ทำไมคะ
แล้วคือคือมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ห่างอะแต่มันเป็นเรื่องของสังคมด้วยอะสังคมใหม่งานใหม่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงมันสูง แล้วเขาก็อายุยังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆ
แสดงว่ากลัวว่าเขาไม่มั่นคงกับเราเหรอคะ
แล้วถ้าอย่างเขาต้องไปทำงานที่นั่นตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เราจะตามไปอยู่ด้วยไหมคะ
บี้เขาก็มีชวนว่าเกิดแบบช่วงไหนไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบก็บินไปเยี่ยมสี่อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เจอช่วงที่ที่ไปนานๆนะคะตอนนี้ก็เป็นเหมือนไปไปมาๆ
แสดงว่าเราไม่เชื่อมั่นในใจในตัวเขาเหรอคะหรือว่าหวั่นใจเออ
เราหวั่นใจ เขาเรื่องสาว
ถ้าถามว่าเชื่อมั่นไหมคือโบมองมองตามหลักธรรมชาติความเป็นจริงมากกว่าค่ะ คือเราก็อยู่กับความเป็นจริงด้วยเนาะเราก็ไม่ใช่แค่แบบคิดฝันหรือหรือหรือเพ้อฝันอยู่อยู่อยู่แต่กับจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนของตัวบี้เองตอนเนี้ยคือเขาก็รู้ว่าโบคิดยังไงอยู่เขาก็โบก็เห็นความพยายามที่เขาก็อยากจะเหมือน เหมือนทำให้โบมั่นใจมากขึ้นประมาณนั้นค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าต้องบินไปอยู่นู่นนานๆเราไม่กลัวว่าปัญหาเดิมจะกลับมาเหรอคะ
ก็นั่นแหละก็ก็ยังไม่รู้ไงก็เลย ก็เลยถ้าเกิดถามว่าจะพัฒนาเป็นแฟนได้ไหมก็ขออีกนิดนึง
กลัวใจเขาหรือใจเราคะเวลาอยู่คนละที่กันนะฮะ
ขออีกนิดนึง คือโบว่ามัน โบมองตามหลักธรรมชาติมากกว่านะ
ค่ะค่ะค่ะ
มองตามความเป็นจริงที่แบบมันมันมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ มันเจอสังคมใหม่ๆ มันเจอคนใหม่ ๆ แล้วมันความห่างมันไม่มีเวลาให้กันอ่ะ มันก็มีแนวโน้มอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ายังไงค่ะ
ก็เหมือนอยู่กับทุกวันนี้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหม
กลัวบี้ไปติดสาวเกาหลีอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อยู่กับปัจจุบันใช่ไหม
อะไรนะคะ ตอนตอนนี้ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็รอรอรอดูว่า เอ๊ะ อีกสักพักหนึ่งจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โบจ๋าเขามีพูดอะไรบ้าง
ไหมหลังจากที่เราได้บอกว่าเออเราก็รู้สึกหวั่นใจนะเวลาเขาไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาเอง
คือเขาเขาค่อนข้างเข้าใจโบในส่วนนี้อยู่แล้วเอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่โบที่หวั่นโบว่าเขาก็หวั่นใช่ที่แบบสมมติว่าทิ้งโบอยู่ที่นี่คนเดียวเขาก็เขาก็พูดกับโบถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างอย่างโดยส่วนตัวของบี้เองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบแบบ ทำให้โบมั่นใจอ่ะเหมือนเขาก็อยากจะแบบ อาจจะพิสูจน์ให้โบเห็นว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างว่าแล้วเนาะคือเรื่องแบบนี้มันดูกันแค่แป๊บเดียวไม่ได้เนาะมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ